สวัสดีครับ ขอสวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยได้กลับมายังห้างของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยหายไปหลายวันนะครับนะ เนื่องจากมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคนที่ทำให้ผมเข้าป่าไม่ได้นะครับนะ แล้วก็วันนี้ผมกลับมาเยี่ยมห้างของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำกับน้องดีดเสร็จเนี่ย เราก็ยังไม่เคยเข้ามานะครับ ผมก็คิดว่าน้องดีดก็ยังไม่เคยเข้ามาเนาะ วันนี้ก็ถือโอกาสกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะขึ้นไปดูกันว่าสภาพยังโอเคหรือเปล่า หรือว่ามีคนได้มาพักอาศัยมั่งหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูมาเพื่อนในวงของเราเนี่ยยังไม่เห็นว่ามีคนเนี่ยเอาไปปล่อยคลิปว่ามานอนที่นี่มาพักที่นี่นะครับนะ เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ ห้างของผมเนี่ยอยู่นู่นเลยนะครับ นี่ ทุกคนเห็นไหมว่ามันสูงเอาเรื่องอยู่นะครับ ทุกคนนะ แล้วก็เราเนี่ยจะขึ้นตามเถาวัลย์พวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำบันไดขึ้นนะครับ แต่ขึ้นยากนิดนึง แต่ก็ไม่ถือกับว่ายากจนเกินไปนะครับ โอเคทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยดีกว่า ไป โอ้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไหวหรือเปล่านะทุกคนนะ การขึ้นต้นไม้เนี่ยผมบอกเลยนะว่า เราเอาใช้ อุ๊ย โอ้ ก็เกณฑ์เป้าขาดอีก มันต้องใช้แรงค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน โอ้โห การขึ้นต้นไม้ในป่านะครับนะ ผมอยากจะบอกพี่ๆว่า เราจะมั่นใจเกินไปก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเรามั่นใจเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เราเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ถ้าเราประมาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ควรประมาทนะครับ บางคนเนี่ยคือต้นไม้ เขาถือว่า เขาเก่ง แล้ว ประมาท ผมเจอหลายๆคนก็ เกิดเรื่องจะได้นะครับบางทีกิ่งไม้ เหลือนิดเดียว เขาก็อย่าไปอยู่นะ เพราะว่ากิ่งไม้ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ย ความเหนียวจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ต้นไม้ที่มันเหนียวมันเราก็ พอไปได้อยู่ อย่างเช่นต้นมะขามเนี่ย เขาจะยืดหยุ่นแล้วก็เหนียวมากๆนะครับแต่ต้นไม้ในป่าบางชนิดเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะใหญ่ มันกรอบนะครับ มันหักแล้วหักเลยนะครับ มันไม่ยืดตัวให้เรานะ เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกับข้างบนดีกว่า คุยโม้เยอะไปก็ น่าเบื่อนะโอเคตอนนี้ผมเนี่ยได้ขึ้นมา ถึงบ่อห้างแล้วนะครับทุกคน ร่องรอยเนี่ยดูลักษณะยังไม่มีใครเนี่ยมาใช้งานนะครับ นะตั้งแต่ที่ผมกับน้องดีดมาก็สภาพเดิมๆนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ห้างเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นห้างอีกห้างหนึ่งซึ่งผมมีความมั่นใจ 100% ว่า มาตรฐานแน่นอนนะครับมันไม่มี ข้อผิดพลาดแน่นอน เพราะว่า ผมได้ ขึ้นโครงสร้างด้วย ตัวของผมเองเลยแล้วก็ผมมั่นใจในตัวของผมว่า มันไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนับพัดก็สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะก่อฟุกก่อไฟ จะดีกว่าโอเค ลุกก็โอ้ยนะก็โอ้ย มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย คือผมไม่ได้เอาไม้ฟืนขึ้นมานะครับทุกคน ผมก็จะเอากิ่งไม้แห้งจากบนต้นนี่เลยนะ มีคนเดินมานะครับทุกคน โอ้ မနုၤခီ มาขอของคืนจากผมนะครับทุกคน ของอะไรอะ เขาบอกว่าที่ผมไปเจอที่โคนต้นไม้ใหญ่นะ ผมจำไม่ได้นะ ဒီးဆံးယဲၢ်အံၤအီၤ ป้าบอกว่านานแล้วนะครับนะ ผมนึกไม่ออกว่าผมไปเอาอะไรมา ผมไม่เคยเอาอะไรของใครนะครับทุกคน ป้ามาขอนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ผมไปเอาของป้าของอะไรวะ ဒီးသ့ၣ်နီၣ်တက့ၢ် လၢလဲၤန့ၢ်နတၢ်နီၢ်ခီ လၢလဲၤလၢနဟံၣ်နီၢ်ခီ
ဒီးလၢ ယဘၣ်လၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်ခီၣ်ထံးဝဲန့ၣ် နန့ၢ်ယ နမ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်ညီဟါမၢ်ဘၣ် အဝဲအံၤ ယသ့ၣ်ညါလၢနန့ၢ်ဒီး ယဟဲဃ့က့ၤနလၢနအိၣ် ယဲယတၢ်လိၣ်ဒီးယကန့ၢ်က့ၤ
ป้ายืนยันคำเดิมนะครับ ว่าที่ผมไปเอาจากโคนต้นไม้ใหญ่นะ มันนานแล้ว ป้าบอกว่าป้ามีความจำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่าผมไปเอาอะไรของป้านะ ဒီးတၢ်ဘိၣ်ဘိၣ်န့ၣ် ဆံးဒိၣ်ဆံးထီဘိၣ်ဟီ
တၢ်ဘိၣ်ဘိၣ်န့ၣ် ဖးဒိၣ်ဘိၣ်မးဒီး ယဟဲဃုက့ၤဘၣ်န့ၣ် အလုၢ်အပှ့ၤန့ၣ် ကအိၣ်ယမ ဒီးယဃုက့ၤတဘၣ်ဘၣ်ဒီး ယထံၣ်လၢနၤဒီး နန့ၢ်ဟ့ၣ်က့ၤမ့ၢ်ဘၣ်မး.
ป้าก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับ ที่โคนต้นไม้ใหญ่นะ ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าผมไปเอาอะไรที่ไหน คือป้าแกมาขอบอกว่าเขามีความจำเป็นมากนะ ขอร้องผมให้ผมคืนให้ แต่ถ้าผมนึกออกว่าผมไปเอาอะไร ผมก็จะคืนให้นะ แต่ว่าผมนึกภาพไม่ออกเลยนะ แต่ว่าบ้านเนี่ย ที่ผมเจอที่บ้านต้นไม้ของผมอีกหนึ่งหลังนะ ဒီးနသ့ၣ်ညါယခီယဟဲ
ဒီးယသ့ၣ်ညါဝဲ နဟဲ နအိၣ်တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်ဝဲန့ၣ်ဒီး ယသ့ၣ်ညါလၢယပၢၢ်ဒီးတၢ်ဝဲန့ၣ်ဒီး ယဟဲဃုက့ၤတဘၣ်ဘၣ်ဒီး ယထံၣ်လၢနၤဒီး နဘၣ်န့ၣ်
ครูป้าเนี่ยบอกว่า ผมถามป้าว่ารู้ได้ไงว่าผมมาที่นี่นะครับ ครูป้าบอกเขารู้นะครับ แสดงว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดานะครับ ถือรู้ว่าเราไปไหนมาไหนนะ แต่ว่าผมเคยเจอแล้วครูป้ากับคุณลุงเนี่ยที่บ้านต้นไม้ที่หลังคามันไปอะทุกคน ผมจำได้แม่นเลยแหละ แล้วก็ใส่ชุดกะเหรี่ยงด้วยนะครับ ใส่ชุดกะเหรี่ยงเนี่ย ผมคิดว่าชุดกะเหรี่ยงเนี่ย มันเป็นชุดออกใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดูจากลายผ้านะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นชุดดั้งเดิมในสมัยก่อนเนี่ย เขาจะไม่แกะลวดลายได้ขนาดนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ผมต้องแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่คุณลุงใส่นะ มันเป็นชุดโบราณนะครับ มันเป็นชุดดั้งเดิมของชนเผ่ากะเหรี่ยงเรานะครับ ตั้งแต่ใช้กันตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราแล้วนะครับ แต่ว่าชุดที่ครูป้าใส่เนี่ย ไม่ใช่นะครับ เป็นชุดรุ่นผมนี่แหละนะ ซึ่งมันพัฒนาตามปัจจุบันนะครับนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันโดนพัฒนาขึ้นมา จากดั้งเดิมมาให้มันไกลดีขึ้นนะครับ แต่ว่าของอะไรของป้าเนี่ย ဒီးယတသ့ၣ်နီၣ်တက့ၢ် ဘၣ်ယလဲၤန့ၢ်ဘၣ်ဘၣ် အတၢ်ပလဲၤထံၣ်န့ၣ်ဘၣ်.
သ့ၣ်ညါဘၣ်နန့ၢ်ယဲနန့ၢ်ယဲ, မၤဒီး နတဟ့ၣ်က့ၤယၤဘၣ်ဃီ ယလိၣ်ဘၣ်က့ၤ အဝဲယလိၣ်ဘၣ်က့ၤလီၤ, ယလိၣ်ဘၣ်က့ၤ ဒီးယဟဲဃုက့ၤ.
ครูป้าบอกว่า ผมเอานะ ยืนยันว่าผมเอานะครับ แต่เพียงแต่ผมไม่อยากจะคืนเขาแค่นั้นเอง บอกว่าอย่างนั้นนะครับ มันไม่จริงนะ ถ้าผมรู้ผมเอาอะไรของป้าเนี่ย ผมจะคืนเลยนะ ป้าขอร้องเลยนะว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้เนาะ ไอ้เราก็นึกไม่ออกอะทุกคน เราจะทำยังไงวะเนี่ย เรานึกภาพไม่ออกเลยทุกคน เอาไงวะ เราไปเอาอะไรของใครวะเนี่ย ဒီးယတသ့ၣ်နီၣ်တက့ၢ်ဘၣ် ယမဲာ်က့ၤယဲလဲၣ်ထံၣ်နဘၣ်. บอกว่าผมแกล้งลืมนะครับ ผมแกล้งลืม แต่ว่าพูดลักษณะเหมือนกับว่า อันที่จริงผมไม่ได้ลืมนะ แต่ผมนึกไม่ออกจริงๆ นะ เพราะว่าเราเข้าป่าไม่ใช่วันสองวัน แล้วผมรู้สึก ผมไม่เคยหยิบของใครมานะครับ ตั้งแต่ผมเข้าป่ามา แปลกมากเลย ดูนะ โอ้โห คุณลุงกับคุณป้าเนี่ย ผมดูแล้วอายุอานาก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะ โอ้ แต่คุณลุงเนี่ยหล่อเอาเรื่องอยู่นะ คุณป้าก็สวยนะ แต่ว่ามันผิดสังเกตที่ว่าทำไมมันเข้ามาอยู่ในป่า เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองนึกดูนะว่าผมไปหยิบอะไรของใครมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณป้าหรือคุณลุง คุณป้ากับคุณลุงเนี่ยมาขอคืนอย่างนี้ เขาก็จะมีความจำเป็นที่ต้องใช้มันนะ แต่ผมพยายามนึกภาพนึกไม่ออกนะ ဒီးသုအိၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဆိခီဝဲန့ၣ်
တၢ်လီၢ်လၢထံဖးလၢာ်ခီန့ၣ်, ဒီးယဟဲထီၣ်ဘၣ်ယတၢ်ဘိၣ်လၢ ထံဖး ထံကျိခံဝံၤဒီး ယဟဲကွံက့ၤတဘၣ်ဘၣ်, နဟ့ၣ်က့ၤယဘီ ယဟဲယယဲၢ်ချၢဘၣ် ယကဘၣ်က့ၤက့ၤလီၤ. ယအဲၣ်ဒိးယလိၣ်ဘၣ်က့ၤယတၢ်ဘိၣ်ဒီးဟ့ၣ်လီၤက့ၤယခဲအံၤဘီ.
คุณป้าอย่ายืนยันคำเดิมนะครับทุกคนนะ คุณป้าบอกว่าอยากได้ของเขาคืนนะฮะ จากผมเนี่ย แต่ผมจะทำยังไง เนื่องจากผมไม่รู้ว่า ผมไปหยิบอะไรมา แต่ว่าผมจำได้ว่าที่ผมไปย่อห้วย ผมไปเจอพวกพระ มันมีพระ มีคล้ายๆ ไม้อันหนึ่ง มันเป็นอักขระ แล้วก็มันมีแหวน แล้วก็มียาที่เป็นสมุนไพรนะครับทุกคน ซึ่งยาตัวนี้ในหมู่กะเหรี่ยงเราก็รู้จักกันดี แล้วก็รู้จักกับยากว้างขวางนะครับทุกคน ผมเนี่ยได้หยิบกลับมาด้วยนะ เพราะว่ามันอยู่คนละโซนกับไอ้พระ แล้วก็พวกเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆ นานาพวกเนี้ยนะทุกคน มันแยกออกมากันนะ ผมก็เลยหยิบขึ้น หยิบเอากลับบ้าน หรือว่าอาจจะเป็นถุงนั่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ဒီးမ့ၢ်ကဲယဲန့ၣ် ယကက့ၤန့ၢ်တၢ်ခါလၢယလဲၤန့ၢ်လၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံးဒီး ယကဟဲပၠးသု, ဒီးယက့ၤအဝဲအိၣ်ဒၣ်လၢဟံၣ်လၢညီ ယဟ့ၣ် ယပၠးသုတသ့, မ့ၢ်ကီးသုတၢ်ကၤခီ
မ့မ့ၢ်ယဟဲဘၣ်အလီၢ်န့ၣ် နဟါမၢ်န့ၣ် နမ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ် နမ့ၢ်ယတၢ်အံၤ, အဝဲဒီးယဟဲအိၣ်ကိး ယဟဲဃ့က့ၤဘၣ်ဒီးဖးယံာ်လံဒီး နတဟ့ၣ်ယၤနီတခီလံ, ပစိၤပမါပစိၤအ့ၣ်ယဲဘၣ်ယ တူၢ်တကဲလၢၤဘၣ်.
ဒီးတၢ်လၢဟါမၢ်န့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်မနုၤခီ
အိၣ်ဒီးယပသး, ယပသးန့ၣ် အိၣ်ခံဘိ, ယသ့ဂံၢ်ခီအိၣ်တဘိ.
โอ้ น่าจะใช่แล้วทุกคน ป้าเนี่ยบอกว่ามันมีแหว่งสองวงนะ แล้วก็มันมีสมุนไพร ซึ่งมันตรงกับที่ผมหยิบออกมาพอดีเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ป้าเนี่ยออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาให้นะครับ ถ้าเป็นของป้านะ โอ้ เฮ้ย เสียงใครวะ ဒီးမတၤသီၣ်လံန့ၣ် ခရံာ်ခီ
ပညီဟဲဃုစၢၤက့ၤတၢ်ဘိၣ်ဘိၣ်န့ၣ်က
อ๋อ ป้าบอกว่าอาจจะเป็นคนที่มาตามช่วยเขาตามหานะ ဒီးနသကိးဝဲန့ၣ်
ယသကိးဒီး ယဃုက့ၤတၢ်ဘိၣ်တဘၣ်ဘၣ်ဒီး ယမၤလိာ်အဝဲသ့ၣ်, ယဟဲမ့ၢ်ယဲၢ်န့ၣ် ဟဲဃုယဲၢ်မး, ဟဲဃုကိးက့ၤယဲၢ်.
โอ้ ป้าบอกว่าถ้าเข้ามานานเนี่ย บอกเพื่อไว้ว่าให้มาตามหาเขานะ น่าจะใช่แล้วทุกคน ဒီးသုအိၣ်ဘၣ်အိၣ်ဒီးဒီသဝီန့ၣ်
ဒီးပအိၣ်ဒီဒီသဝီ, ပအိၣ်တဘျီဟံၣ်အိၣ်သၢဟံၣ်လွံၢ်ဟံၣ်ယဲၢ်ဟံၣ်.
ป้าบอกว่าหมู่บ้านเขาอยู่ประมาณห้าหกหลังนะ บ้านห้าหกหลัง แต่เรื่องแปลกมาก แปลกที่ว่ามันรู้ได้ไงว่าผมมาที่นี่นะครับ เหมือนป้าเนี่ยจะรู้ว่าผมไปไหนมาไหนหรือเปล่า โอ้ เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งได้เจอใหม่ๆนะ โอ้ ได้เจอการใส่ชุดกะเหรี่ยงในป่าก็เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับนะ နသကိးဟဲဘီဒီးလံ. ယဲဟဲတုၤလၢနအိၣ်န့ၣ်. မ့ၢ်ကနသကိးဂၤနကနၣ်ဘၣ်.
သကိးယဃုက့ၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်, ဟါမၢ်ဝဲလံ ပညီန့ၢ်ကွဲးဟုၣ်ကွဲးယတၢ်
เฮ้ย ป้าบอกกับเพื่อนเขาว่า ขอคืนไม่ได้ หายไปแล้วเขาว่า မ့ၢ်ဘၣ် ယကဟ့ၣ်က့ၤနၤယၢ်, မၤတၢ်ဝံၤအိၣ်လၢဟံၣ်ခီ ယက့ၤန့ၢ်န့ၢ်နၤယၢ်. လိၣ်ဘၣ်က့ၤခဲအံၤခဲအံၤခီ. ป้าบอกว่าป้าต้องการยาด่วนนะ ยุงกัดนะทุกคน ไม่ใช่ผีนะ ถ้าเป็นผียุงไม่กัดนะ ผมคิดว่าไม่ใช่ผีนะ ผีก็ผมไม่เชื่อว่ามันจะออกกลางวันได้นะครับ ถ้าเป็นผีออกมาเจอกับพวกผมกลางวันแสกๆ นี่ สงสัยเราจะเข้าป่ากันไม่ได้แล้วแหละทุกคน อาจจะเป็นชาวบ้านที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ซึ่งผมอาจจะไปหยิบไปอะไรที่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับทุกคน ก็อาจจะมาทวงคืนนะ แต่ก็เราจะต้องคิดในเชิงดีไว้ก่อนนะครับทุกคน ผมดูแล้วคุณลุงคุณป้าไม่มีพิษมีภัยนะครับ แต่ว่าผมก่อนจะลงไปเนี่ย ผมจะให้คุณป้าเนี่ยออกไปก่อนนะ ออกไปก่อน ไม่อย่างนั้นผมไม่กล้าลงนะครับ ผมถึงแม้ว่าผมจะดูแล้วไม่มีพิษมีภัยก็ตามนะ ผมไม่กล้าลงนะครับ นะ ဒီးမ့ၢ်ကဲယဲန့ၣ် နဟးဆိဝဲ မတၢ် ယဟဲက့ၤတုၤက့ၤမး နဟဲက့ၤလၢယအိၣ်ဘၣ်, ယက့ၤန့ၢ်န့ၣ်နၤ သ့ကီး. ผมบอกป้าว่ากลับไปก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมาค่อยๆ มาเอานะ မတၢ်ယဟဲတုၤန့ၣ်အကိးနၤဝဲ. เราได้เห็นอะไรใหม่ๆ เรื่อยๆ นะครับทุกคน ป้าคุณลุงไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าของที่ผมเอาไปเนี่ย น่าจะใช่นะครับทุกคน มันนานมากแล้วนะ ผมคิดว่า โอ้โห มันนานจนนาน นานมากทุกคน ตั้งแต่ที่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะ ที่ผมไปเจอพวกพระพวกอะไรพวกเนี้ย มันอยู่ที่โคนต้นไทรใหญ่นะครับทุกคน มันอยู่ที่โคนต้นไทรใหญ่ แล้วอีถุงที่ผมหยิบออกมาเนี่ย มันอยู่แยกออกมาอีกต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเป็น แต่ว่ามันห่อไว้อย่างดีนะ ไอ้ผ้าเก่าๆ พวกนั้นผมเอาออกหมดแล้ว ผมก็เลยห่อถุงเอาไว้ แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าที่เราซื้อตามท้องตลาดอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าผ้า พวกผ้าเก่าๆที่ไอ้นั่นนะมันผมดูแล้วมันผุพังไปหมดแล้ว มันมีแหวนสองวงนะ แหวนก็ผมดูเป็นแหวนธรรมดานะครับ เป็นแหวนทองเหลือง แปะแหวนเงินอะไรพวกเนี้ย ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นค่า มันจะมีมูลค่าอะไรนะ แต่ก็สำหรับเจ้าของแล้วอาจจะมีมูลค่าก็ได้นะ ถ้าเรารู้ว่าเป็นของเขาจริงๆ พูดตรงประเด็นที่ผมเจอเนี่ย ผมก็คืนให้เขาได้ แต่นี่ผมสอบถามแล้ว ผมรู้สึกว่ามันตรงนะครับ เพราะว่ามันจะมีสมุนไพรนะครับ ทุกคนนะ เสียตัดไม้ มันจะมีสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีนะครับเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีมูลค่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเนาะ ซึ่งผมเอาไป ตั้งแต่ผมเอาไป ผมก็ไม่ได้ใช้งาน ผมก็เก็บไว้ในตู้ อยู่ในตู้นั่นแหละนะ อ่ะ โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงจากห้างแล้วก็กลับไปเอาของนะครับ แล้วก็มาให้ป้าแกดูว่าใช่ของป้าหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ผมจะคืนให้นะครับนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือผมก็จะกลับไปเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ไปติดตามกันใน EP ต่อไปด้วยนะครับ ว่าจะใช่ของป้าหรือเปล่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ